ส่งงานล้างรอก Daiwa Zillion ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ล้างกับผมรอบที่สองแล้วรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะ สองรอบมีเปลี่ยนอะไรทั้งสองรอบเลยครับ รอบแรกเปลี่ยนลูกปืนกันกลับนะครับ และรอบนี้นะครับได้เปลี่ยนบูชลูกปืนกันกลับบูชเหล็กตัวนี้นะครับนะครับ ส่งมาสองครั้งเนี่ยเสียในชุดชุดมันทำงานร่วมกันนะลูกปืนกันกลับกับบูชเนี่ยนะฮะ ก็คือลูกปืนกันกลับ รอบแรกเนี่ย มันน่าจะมันน่าจะรูดนะครับ มันน่าจะรูดนะครับ แล้วก็ เอ่อหมุนหมุนแล้วเนี่ยเหมือนเฟืองมันจะขึ้นมือจังหวะหนึ่งหมุนมารอบหนึ่งจะมีความรู้สึกขึ้นมือปึ๊บปึ๊บเนี่ยแต่เช็คดูแล้วนะครับ รอบแรกนะฮะเช็คดูแล้วก็คือไม่ใช่เป็นที่เฟืองครับ เป็นที่ลูกปืนกลับนะครับ มีความรู้สึกเปลี่ยนไปก็หายนะครับ แต่ว่าบูชยังใช้ของเดิมใช้ตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ใช้ไปหลายเดือนแล้วกลับมารอบนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนบูชครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ความรู้สึกมันสะดุดหมุนรอบนึงแล้วสะดุดตึ๊บตึ๊บเนี่ยนะฮะ เนี่ยเนี่ยก็ดูนะครับ มันจะเป็นรอยกดของลูกปืนเลยนะฮะเป็นเป็นบั้ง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 เลยนะฮะเนี่ย รอยกดของลูกปืนครับ เนี่ย เหล็กมันยังเงาเงาขาวๆอยู่นะแต่มันเป็นบั้งแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ หมุนแล้วมันมีความรู้สึก นะครับสากมืออะไรแบบนี้เนี่ยเนี่ยเออนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้สากมือก็อย่าเพิ่งอย่าไปโทษเฟืองมันครับก็ดูตรงนี้ก่อนครับบางที บางทีของของน้าจะเป็นแบบตัวนี้ก็ได้นะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับที่หมุนแล้วสากมือมีความรู้สึกตึ๊กจังหวะหนึ่งอะไรแบบเนี้ยสาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเวลาเราวัดปลานะครับ วัดปลาเนี่ยควรจะใช้นิ้วโป้งกดสปูนไว้นะครับแล้วก็วัดนะครับหรือไม่ก็เอาอีกมือนึงครับ จับแขนช่วยนะครับไม่ให้แขนมันถอยหลังนะครับไม่ให้ระบบกันกลับระบบอะไรพวกนี้มันทำงานเต็มเต็มเต็มที่นะครับเราควรจะใช้นิ้วโป้งกับพวกนี้ save มันไว้นะครับ นะครับเวลาเรากระชากปลาแค่จังหวะกระชากนะครับเนี่ยต้องต้องฝึกให้เป็นแบบนิสัยเลยนะเนี่ยอาการที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลาวัดปลานะครับ น่าจะไม่ได้ใช้นิ้วกดช่วยนะครับวัดก็ปิดเบรกก็วัดเต็มๆเลยอะไรแบบนี้นะ นะครับแรงกระชากมันก็เลยมาลงที่ ตรงนี้นะครับชุดกันกลับนะครับกระชากนะครับมันก็ทำให้กดกดเหล็กเป็นรอยได้อย่างนี้นะครับนี่ กดเหล็กเป็นรอยได้นี่รอบที่สองเปลี่ยนบูทรอบแรกผมเปลี่ยนลูกปืนกลับไปแล้วนะครับ นะครับ อ่ะทีนี้ก็หมุนเนียนนะครับ ราบลื่นไม่มีสะดุดแล้วนะครับเฟืองก็ยังเนียนอยู่ไม่มีปัญหานะครับเฟืองไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยหลายคนอาจจะโทษที่เฟืองนะครับส่งมาให้ผมเช็คได้นะครับรับแก้ทุกอาการนะครับ นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหากวนใจอะไรนะครับก็ลองปรึกษาดูได้นะครับเอามาแกะมาเช็คดูก่อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้หายเลยนะครับบูทตัวเดียวนะครับ รอบที่แล้วผมทำประหยัดประหยัดให้ก็ เปลี่ยนแค่ลูกปืนก่อนเห็นพวกนี้มันยังไม่มีปัญหาแล้วประกอบกลับแล้วมันก็ยังเนียนอยู่นะนะครับส่วนมาอีกรอบหนึ่งนี่ตรงนี้ไปเลยนะครับก็เจ้าของรอกก็ลองเปลี่ยนวิธีวัดปลาดูนะครับนะครับอย่างที่บอกก็ เวลาจะวัดปลาอย่าลืมเอานิ้วโป้งกดสายกดสปูนช่วยหน่อยกดแล้วก็ชากอย่างนี้ครับ กำลังเบรกมันจะช่วยช่วยช่วยลดกำลังเบรกกำลังกระชากไปลงที่ตรงนี้ได้เยอะเลยนะครับเอานิ้วโป้งช่วยกดนะครับสองนิ้วมือสองมือเลยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับแค่จังหวะกระชากนะครับ ก็จะ save ชุดลูกปืนกันกลับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ของใครที่มีการแบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยนวิธีกระชากปลากันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ save อายุการใช้งานไปเยอะนะครับ เป็นบ้างๆเลย ขนาดเหล็กนะ ยังบุบเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะฮะ รุนแรงมากนะครับ อ่ะ ส่งงานซ่อมล้างรอกนะครับ Daiwa Zillion